สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาถึงบทที่ สามสิบห้า ของ Skrivnyckeln กันแล้วนะคะเพื่อนๆขาเนาะบทนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อ่า fråga med frågeord คือเกี่ยวกับประโยคคำถามแล้วกันนะในชอบพูดคือประโยคคำถามเนาะคือการตั้งคำถามเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะแบบที่แบบว่าใช้ frågeord กับแบบที่ใช้ verb นะคะแต่บทนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวแบบที่สองคือแบบที่ frågeord คือ คำขึ้นต้นด้วยประโยคคำขึ้นต้นด้วยคำที่เป็นคำถามนั่นเองเนาะ อ่ะเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะก็คือไหนก็คืออธิบายยากเป็นภาษาไทยนะ frågeord ก็คือคำถามคำถามเหมือนกันคำเหล่านี้นะอย่างเช่นคำเหล่านี้นะคำเหล่านี้ที่ ขึ้นต้นประโยค เพื่อสร้างประโยคคำถามเนาะอย่างเช่นคำว่า vem ใคร vad อะไร hur อย่างไร när เมื่อไร vilken vilket vilka คือสิ่งไหน varför ทำไม อย่างทำไม var ก็คือ ที่ไหน vart คือเหมือนกับไปที่ไหนหรือว่าอ่าเคลื่อนย้ายแล้วกันอันนี้นะวัดวัดในขออ่านว่าวัดนะ what ว่าวัดนะอืม คำเหล่านี้ก็จะเป็นเขาจะเรียกว่า frågeord นะครับเพื่อนๆขานะ frågeord นะคำเหล่านี้เนาะ När du skriver en fråga kan du börja med ett frågeord plus verb อ่าอย่างเช่น hur mår du อ่าเมื่อไหร่ที่อ่าเมื่อไหร่ที่คุณเขียนเกี่ยวกับประโยคคำถามเนี่ยสามอ่าคุณสามารถเริ่มต้นด้วย frågeord แล้วก็ verb ตามหลังมานะครับเพื่อนขาเนาะอย่างเช่น hur hur นี่ก็เป็น frågeord ตามหลังมาคือ verb ตำแหน่งที่สอง du ก็คือเป็นประธานนั่นเองแล้วก็ เครื่องหมายคำถามนะคะ Verbet skrivs på andra plats efter frågeordet ก็คือ verb เนี่ยจะเขียนอยู่ตำแหน่งที่สอง ถัดจาก frågeord นะครับว่านขานะถัด verb จะอยู่ตำแหน่งที่สองนะถัดจาก frågeord เนาะ อ่ะแล้วก็ได้อธิบายต่อว่า frågeord เนี่ย kan vara pronomen eller adverb ก็คือ อ่า frågeord เนี่ยคือสามารถเป็นได้ทั้ง pronomen คือคำสรรพนามเนาะ แล้วก็ adverb คือคำวิเศษนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาเรามาดูอันอ่าคือเป็น pronomen นี่คือคำสรรพนามเนาะคำสรรพนามเนาะ Vem vem ก็คือ vem används om en person ก็คือใช้ใช้ว่าคือเกี่ยวกับ คนนะเกี่ยวกับคนก็คือใครนะใครก็คือคนนะ person ก็คือผู้คนคนอืมอย่างเช่น vem är du คุณคือใครคุณคือใคร vem ก็คือไปตั้งคำถามเกี่ยวกับ ผู้คนเกี่ยวกับคนนั่นเองนะ vem ก็คือ pronomen เนาะ Vad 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 ก็คือ använd om en eller flera saker เกี่ยวกับสิ่งของนะคืออะไรนะอะไรนะ saker saker คือหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งคือสิ่งของเกี่ยวกับสิ่งของ saker คือสิ่งของนะคะ อย่างเช่น Vad heter filmen ก็คือหนังหนังหนังชื่ออะไร หนังเรื่องนี้ชื่ออะไร Vad heter filmerna หนัง อ่าเหล่านี้ชื่อว่าอะไรคือมันก็มีทั้ง en แล้วก็ flera คือทั้งหนึ่งคือหนึ่งหรือว่ามากกว่าหนึ่งนั่นเองนะ แล้วก็ vad heter du คุณคุณชื่ออะไรเป็นต้นนะ Eller personer ก็คืออ่าอันนี้นะ vad heter นะ วิทีนี้เราก็มาถึง vilken vilken เนี่ยก็จะใช้ använd för ett ord vilken นะ vilken ใช้เกี่ยวกับ en ord นะอันนี้คือมันก็จะผ่านอ่าอ่าก็จะเกี่ยวกับ en ord ett ord แล้วก็ plural นะครับคือถ้าถามเกี่ยวกับสิ่งไหนนะสิ่งไหนนะ en ord อย่างเช่น Vilken klänning ska du köpa klänning klänning ก็คือเป็น en ord นะเราจะใช้คำว่า vilken คือ อ่าชุดไหนนะชุดไหนที่คุณจะซื้อนั่นเองชุดไหนที่คุณจะซื้อนะ klänning เราเราจะไปดูคำมา substantiv ว่าอยู่ในกลุ่ม en กลุ่ม ett หรือว่า plural นะถึงถึงเราจะใช้คำเหล่านี้ถูกต้องเราต้องรู้ว่า substantiv อยู่ในกลุ่มไหนก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆขา อันนี้ก็เหมือนกันนะ vilket vilket ก็จะใช้กับ ett ord นะ substantiv ที่เป็น ett ord หรือว่าคำนามที่อยู่ในกลุ่ม ett นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะอย่างเช่นคำว่า vilket hus bor du ก็คือเห็นไหม hus นี่ก็คือเป็นบ้านนะบ้านอยู่อยู่ในกลุ่ม ett ord เราจะใช้คำว่า vilket ตั้งคำถามนะคือบ้านไหนที่คุณอยู่ คุณอยู่บ้านไหน คุณอยู่บ้านไหนนั่นเองเนาะ Vilka ก็จะใช้กับ plural หรือว่าคำนามที่มากกว่า หนึ่ง นั่นเองนะ Vilka ska följa med ก็คืออันนี้คือใครอ่ะใครบ้างที่จะตามไปนั่นเองใครบ้างที่จะตามไปคือมากกว่า หนึ่ง นั่นเองจะใช้คำว่า vilka นะคำเหล่านี้จะเป็น pronomen นะ pronomen เอาเรามาดูเกี่ยวกับ adverb นะ adverb นะ adverb คือ när när ก็คือเกี่ยวกับเวลานะ när använd om tid คือเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะเวลา När kommer du ก็คือคุณมาคุณมากี่โมง คุณมาเมื่อไหร่อืมคุณมาเมื่อไหร่แล้วกันนะอืม Hur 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 ก็คือใช้เกี่ยวกับ sätt ก็คืออย่างไรนะเกี่ยวกับอย่างไรนะ Hur mår du คุณ คุณรู้สึกเป็นอย่างไรนั่นเอง Hur ถัดมาคือ var var ใช้เกี่ยวกับ plats plats หรือว่าสถานที่นะ var ที่ไหน var ที่ไหน Var bor du คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Vart vart använd om riktning คือไอ้ vart เนี่ยคือใช้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะ var นี่อยู่กับที่นะ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ var นี่คือใช้กับสถานที่ที่อยู่กับที่ ถ้าเป็น vart คือใช้กับสถานที่ที่มันเคลื่อนที่นะ อย่างเช่น Vart flyttade du flyttade flyttade คือการเคลื่อนย้ายมันมันเคลื่อนย้ายนะเราจะใช้ var ไม่ได้ เราต้องใช้ vart vart ก็คือ คุณจะย้ายไปที่ไหน คุณจะย้ายไปที่ไหน นั่นเอง vart กับ var อืม Varför var varför använd om anledning คือใช้เหตุผลนะเกี่ยวกับเหตุผลนะเหตุผลว่าทำไม เพราะอะไรทำไมเพราะอะไรจะใช้ varför Varför flyttade du Varför flyttade du คุณย้ายทำไมนะคะนู่นนี่นั่นนะคะ คือคำเหล่านี้คือจะเกี่ยวกับ adverb นะ อ้าวแล้วก็ använd frågeord บวกกับ verb verb จะอยู่ตำแหน่งที่สองนะคะ ถ้าเป็นอันนี้คือประโยคคำถามประโยคคำถามนะครับ verb จะอยู่ตำแหน่งที่สองถ้าเราจะเริ่มต้นด้วยคำที่เป็นคำถามเนาะ Kom ihåg att avsluta med frågetecken คือจำให้ดีนะคะจำให้ดีคือประโยคคำถามเราจะลืมเครื่องหมายคำถามไม่ได้นะคือดังนั้นถ้าเราลืมเครื่องหมายคำถามเนี่ยมันจะไม่เป็นประโยคคำถามนะครับเพื่อนขาดังนั้นประโยคคำถามจะจบด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับเพื่อนๆขา kom ihåg จำให้ดีนะจำให้ดีนู่นนี่นั่นนะคือเครื่องหมายคำถาม ขึ้นต้นด้วย อันนี้ก็เหมือนย้ำนะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใหญ่จบด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะในประโยคคำถามค่ะ บทนี้ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นประโยคคำถามด้วยคำถามเหล่านี้นะคือคำคำที่เป็นคำถามเหล่านี้นะเพื่อนขานะบทถัดไปก็คือจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำเขาเรียกอะไรประโยคคำถามที่เริ่มต้นด้วย verb นั่นเองเพื่อนขานะเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Hej då.